ถ้ายังเสียงดังอยู่ครูจะให้ครูคนอื่นมาสอนแล้วนะ
เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPRIMKUNG เฉียบ เฉียบ161ปรบมือครับผม ก่อนจะไปดูคลิปตลกกันเนี่ยคุณผู้ชมคือ ฝากขอโทษผ่านรายการมีน้องคนหนึ่งผมเจอเมื่อประมาณ 3-4 วันที่แล้วเจอกันที่ห้างโลตัสแล้ววันนั้นน่ะผมไม่ค่อยสบายแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะคือตรวจแล้วนะครับสัตว์หรือเป็นวะ <laughs> แล้วน้องมันวิ่งเข้ามาหาผมแล้วบอกว่าพี่ปิมถ่ายรูปด้วยหน่อยผมก็ได้ถ่ายได้เสียงก็แบบแหบเลยนะถ่ายได้พี่ถอดแมสได้ไหมพี่ถอดแมสแล้วพี่ก็แบบเฉียบเฉียบอะไรเงี้ยพี่แต่ผมไม่ได้ทำให้มันบอกว่าพี่ไม่ค่อยสบายคนเนี้ยแล้วมันทำหน้าแบบ หน้าตามันผิดหวังกับผมมากๆ <laughs> หน้ามันแบบ มันมองผมอย่างเงี้ยเหมือนผมแบบไปฆ่าใครตายอ่ะ กูไม่สบายมึงให้กูมายืนเฉียบเฉียบกูทำไปมึงไม่พอใจกูเสียอีกไอ้เงี้ย ฝากขอโทษแล้วก็ไม่รู้ว่าใครเคยเจอผมแล้วผมอาจจะแบบปฏิเสธเรื่องการถอดแมสอะไรเงี้ย เข้าใจกัน มาไม่ซีเรียสนะครับผมเข้าสู่รายการเฉียบของเราชื่นชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานกันนะติดตามผลงานกันเยอะๆนะ ไป ฉลามมันชอบงับคุณงับงับ กูอยากป่วยว่ะ คือคนเนี้ย ผมแบบอยาก follow อยากติดตามผลงานแบบมากๆแต่ มึงเข้าใจป่ะถ้ากู follow เมียกูก็เห็นไงมึงดูดิ งับงับ ชอบจริงหรือเปล่า ถามอ่ะชอบจริงไหมอ่ะ เฉียบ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  อ๋อเขาเป็นนักศึกษาเหรอผมนึกว่าเขาเป็นคุณหมอแล้วนะนึกว่าเป็นคุณพยาบาลแล้วนะ จบแล้วชอบหนุ่มกรีดยางฮะ <laughs> และหน้ากูกับหน้าหนุ่มกรีดยางคนละชาติกันเลยฮะ ไปต่อ มุมอ่อนไม่ได้เลยอ่ะ
วันนี้พวกเราทุกคนนะคะ รวมถึงทีมงานและแขกรับเชิญ
อ๋อรายการอะไร
ได้ทำการตรวจ ATK และเป็นผลบวกเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้พวกเราทุกคนนะคะ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว
รวมถึงทีมงานและแขกรับ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่เขาติดกันทั้งสตูเลยวะ
เชิญได้ทำการตรวจ ATK และเป็นผลบวกเรียบร้อยแล้วค่ะวันนี้พวกเราทุกคนนะคะรวมถึงทีมงาน
ผลลบคือคุณพิธีกรเนี่ยเขาน่าจะแบบพูดผิด ใช่ปะเนี่ย เรียบร้อยแต่กับขิด เฉียบ เฉียบอ่ะโอ้โหเหลือเชื่อเหลือเชื่อ
เข้าห้องน้ำทางไหนดีวะ
แล้วทำไมมัม
ไม่ได้ถามค่ะพี่เป็นไรคะ
ยังชอบ
อุ้ยพี่เป็นไรคะพี่
เสือกเหยียบทำไม
ขอโทษค่ะ เข้าห้องน้ำทางไหนดีวะ
แล้วทำไมมัม
ไม่ได้ถามค่ะพี่เป็นไรคะ
ไอ้เหี้ยน้ำตาไหลเลย อุ้ยเหี้ยระเบิดแล้ว ไอ้เหี้ยระเบิดเฉยเลย ขยันทำมีมนั่นกูเนี่ย เฉียบเฉียบ อุ้ย
Talo.
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีไม่สักเฉียบ
ดูชอชอนะชัชชาตินะสามชาสามชอนะทำ
อะไรอะถ้าเจอผู้ว่าชัชชาติจะตะโกนไล่ผู้ว่าอ้าว
ดูดิ ให้กรมราชทัณฑ์มาลอกท่อหน้าวินเนี่ย
เอาก็ทำไมอะผมว่าก็ดีออก
แม้ถ้าชัชชาติมานะชัชชาติเดินมานี่นะ ถ้าชัชชาติเดินมาตรวจงานเลยนะ แล้วจะ ตะโกนไล่เลย
เอา
ตะโกนไล่ผู้ว่าเลย ไล่ให้เป็นนายกเลย ไม่ต้องมาเป็นแล้วผู้ว่าให้เป็นนายกไปเลย
จริงอะ
ทำงานอะไรไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย อย่างนี้ชาติต้องการอย่างนี้ชาติต้องการ ไล่ออกจากเป็นผู้ว่าไปเป็นนายกแทนบิ๊กตู่ไปเลย
ดีนะไอ้ปีมันไม่พูดเยอะ ขวัญเอออยู่ห้องแอร์ เฉียบ เฉียบอ่ะดีผมว่านะอนาคตอันใกล้นี้ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง มาเรื่อยๆเลยพอ มาเรื่อยๆ โอ้โห ฉลามมาชอบงามคุณ ทำไมเด็กสมัยนี้มันน่ารักขนาดนี้วะ ยุคพี่เนี่ยไม่มีหรอกเนอร์อย่างนี้อะพี่บอกก่อนเนอร์โอ้โห พี่ไม่มีเลยสมัยพี่เด็กๆไงอย่างนี้อะ ยุคพี่นะหน้าขาวปากแดงอุทัยทิพย์ผ้าหนึ่งผืนพาดบ่าเดินกระโปรงพับๆถกสูงๆหน่อยโอ้ยไม่มีอย่างนี้เลย ให้ตี เฉียบ เฉียบเด็กยุคนี้มันน่ารักน่ารักนะคุณผู้ชมนะ กามคุงมังกรว้า เขาแกะเก่งนะฮะแกะเป็นชิ้นจ้ะ เฉียบ ผมมีร้านสุกี้ที่แบบผมบอกเลยนะเว้ยมันเป็นสุกี้ที่แบบคือผมจะไม่บอกใครให้ไปกินเพราะว่าอะไรเขาแม่งอร่อยมากถ้าผมบอกท่านผู้ชมไปใช่ไหมถ้าท่านผู้ชมไปกินปุ๊บเวลาผมไปกินปุ๊บเรียบร้อยเลยคนเยอะไอ้ปิมต่อคิวนานทุกวันนี้คนก็เยอะอยู่แล้วผมไม่บอกราคาถูกไม่บอก ไม่บอกไม่บอกไม่บอกห้ามบอกห้ามบอกไอ้โพห้ามบอกร้านนี้ไอ้โพไปเจอมาเด็ด เด็ดมากคุณผู้ชมไม่บอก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 ไงบอกไม่บอกไงเมื่อฉันพลาดติดโควิดแล้วเจ็บคอ
อันนี้นะคะ
อ๋อ
ฉีดแล้วไม่เจ็บคอ ฉีดแล้ว
คืออะไรอ่ะ
จะทำให้คอชุ่มชื้น
ยาอะไรอ่ะน้ำผึ้งเหรอ
ชุ่มคอ
โอ้
อันนี้นะคะ ฉีดแล้วไม่เจ็บคอ ฉีดแล้วจะทำให้คอชุ่มชื้น ชุ่มคอ
ชุ่มคอ เฉียบ เฉียบอะ เดี๋ยว ฮะ ฮะ เอาไอ้ยังไม่สนามเลย กูอยากหาหมออ่ะ มิตรภาพข้างห้องอะอยาก เฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะ ดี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 ขอหนักหนักขอหนักหนักความลับของลอร์ดเวเดมอร์ว้า ไอ้ตายเถอะ ว้ายว้ายดูไม่ได้ดูไม่ได้นี่ดูไม่ได้ เอวดาแกดับบ้า เสียเลยฮะ เฉียบเฉียบ เฉียบอะไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้
ละเบิดเวลาลงแล้วหมอลำคงสิต้องอวยนาฬิกาแลนเข้าจะ
โอ้โหชีวิต โอ้โห ว้า
ละเบิดเวลาลงแล้วหมอลำคงสิต้องอวย
อร่อยไปเลยฮะเป็ดลวน อารมณ์ประมาณเหมือนเราบอกแฟนเก่าอะแล้วกันไปเธอเป็นไงบ้างเราสบายดีป่ะ ก็ดีนะมีอะไรอะ เมื่อ2 วันที่แล้วเราเพิ่งออกรถคันใหม่อะออกรถใหม่ต้องมาบอกด้วยเหรอไม่ที่มาบอกไว้ว่าเวลามึงข้ามถนนให้มึงระวังไงระวังไว้นะมึงอะ เฉียบ เฉียบบ้าต่อ พวกมึงอะ โกรธแม่งก็ไม่ได้กูเต้นของกูเอง กูไม่ให้สักเฉียบระวังว่าจะได้สักเฉียบถ้า อะไรสาธุ อ๋อมีพระมาฉันเหรอ ว้า ยกมาทั้งวัดเลย แล้วทำไงอ่ะ โธ่ ก็ดีนะครับผมกินชาบูไปได้บุญไปด้วยฮะ เฉียบ ไอ้เต้ยเต้ยใช่ไอ้เต้ยใช่ กูจำมึงได้ไอ้เต้ยโอ้โหดูมันทำโอ้โหอย่าละ คนที่กู follow ไว้หลุดทุกคนเลย ผม follow ไอ้เต้ยไว้ หลุดหลังๆแม่งหลุดจัดเลยนะ มา follow ได้นะให้กำลังใจน้องมัน ให้มันหลุดมากกว่านี้ล่าสุดแม่งเป็นหนุ่มกรีดยางแล้วด้วย ดูมึงหน่อยนะ หนุ่มกรีดยางนี่หนุ่มกรีดยางอย่าด่า ไม่ใช่คนละยางไอ้เปรต เฉียบ เฉียบ เฉียบอ่ะกูเหลือจะเชื่อมึงว่าเต้ย ต่อ
Hmm.
อะไรอ่ะ โอ้โห โอ้โหชัด
Oh, and then what is this?
และเนี้ย
Oh, that fits right fucking there too?
โอ้ชัด เลยคือกัดแย่งกันฮะ
Hmm.
เถียงยังไงอะ ท่านผู้ชมว่าเถียงยังไงอะอย่างเงี้ย
Oh, and then what is this? Oh, that fits right fucking there too?
มันเถียงอะไรไม่ได้เลยอะหลักฐานมันคาปากฮะ เฉียบ ต่อ หมายหมอนหมายหมอน เราจะเล่นมุกฟังเพลงอะไร ฟังเพลงอะไร อะไรวะ
มึงต้องการอะไรจากกูเนี่ย
วิ่งวนจนปวดขาฮะเพื่อนไม่รับมุก กูแทบแบบชี้เข้าไปในหูเลย มุกแนวนี้เยอะนะใน TikTok เฉียบ เฉียบฮะหนัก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  อะไรอ่ะ เหมือนไอติมลอยฟ้าเลย ไอ้เหี้ย แล้วทำไงอ่ะ ไอ้เหี้ยกูนั่งแดกกูอยู่ดีๆกูกำลังมีความสุข เหนียวยันคาง เฉียบ เฉียบอ่ะ เหนียวยันคางอะนะ
ติดต่อน้ำปลาร้าเข้ารายการนะครับ
อะไรนะครับ
จะติดต่อน้ำปลาร้ามาเป็นสปอนเซอร์ในรายการนะครับ
โดนปั่น
รายการอะไรครับ
โหนกระแสครับของคุณแหม่มกันจรครับ
โหนกระแสของอะไรนะครับ
แหม่มกันจรครับ
อะไรนะครับพี่
รายการแหม่มกันจรครับ ติดต่อน้ำปลาร้าเข้ารายการนะครับ
อะไรนะครับ
จะติดต่อน้ำปลาร้ามาเป็นสปอนเซอร์ในรายการนะครับ
รายการอะไรครับ
โหนกระแสครับของคุณแหม่มกันจรครับ
โหนกระแสของอะไรนะครับ
แหม่มกันจรครับ
อะไรนะครับพี่
รายการแหม่มกันจรครับ
มารีกูขอโทษกูไม่ไหวจริงวันนี้ ตากูขอโทษด้วย มันหนักไปว่ะตาเนี่ย ตาพี่ขอโทษตา ขี้มุกไหลเลยนะ ไม่สักเฉียบ พวกกันนิสัยไม่ดี อะไรอ่ะเดี๋ยวอ่านก่อน สามีเสียชีวิตภรรยาเสียใจมากแต่ในขณะที่กำลังแบกโลงศพขึ้นเมรุ คนแบกเสียหลักโลงชนกับกำแพงน่าอัศจรรย์มากสามีฟื้นคืนชีพจากนั้นก็ครองคู่กันมา10 ปีคราวนี้ภรรยาเสียชีวิตขณะแบกโลงศพขึ้นเมรุสามีตะโกนตลอดทางว่าเฮ้ยมึงระวังกำแพงนะ กลัวเมียฟื้นนะ กูอยากให้สักล้านเฉียบอ่ะเนี่ย เฉียบ save ก่อนพิมพ์ save ชีวิตไว้พิมพ์ ไอ้พวกมึงทำเกินไปแล้วนะเว้ยอันนี้ ไอ้พวกมึงเกินไปแล้วนะเว้ยอันเนี้ยกูว่าเว้ยแต่กูชอบอ่ะ เฉียบ เฉียบอะเวลาลงก็ลงไปด้วยกันเจอกันทักทายกันเซฮายกันนรกอะ
มึงว่าถ้าสมมติเราโตไปใช่
อ่า
แบบอนาคตถ้าเราโตไปที่เราก็ต้องมีวุฒิภาวะมากขึ้นใช่
อ่า
เราก็ต้องเป็นมีความเป็นผู้นำเอาง่ายโตขึ้น
ก็ถูก
แล้วคือมึงว่าเราจะได้ขี่ไดโนเสาร์ตัวนู้นปะ
ฮะ
ปัญญาอ่อนปะ เนี่ย มันอันนี้มันเด็กน้อยนะขี่ตัวนู้น
ตัวนู้นเหรอ
เออ
คือโตแล้วต้องขี่ตัวนู้น
ใช่
ไอ้เหี้ย ยากล่อมประสาทกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยกูไปไหนวะ เจี๊ยบ อุ้ยแล้วอยากกินกะเพรา
เธออยากกินโกโก้
ฮะ
เธออยากกินโกโก้
เธออยากกินโกโก้
ถ้าเขาขายโกโก้ค่ะ
ขายแต่พี่ไม่ได้สั่ง
เธอจะสั่งโกโก้ค่ะ
ไม่ได้จะสั่ง
แต่เขาทำโกโก้ได้นะ
แต่เขาไม่ว่างมั้ง
โกโก้เย็นอ่ะ เพราะว่าเธออยากกินโกโก้เย็น
พี่ว่าไม่ใช่อ่ะ
แต่มันน่ากินนะ
ในจานยังไม่หมดเลย
ถ้าผู้ชมว่าคนถ่ายกับคนที่นั่งกินอยู่เนี่ยใครอยากกินโกโก้ น่ารักเฉียบเฉียบ เฉียบอ่ะโอ้ โอ้หนักเหลือเกิน
ถ้ายังเสียงดังอยู่ครูจะให้คนอื่นมาสอนแล้วนะ ถ้ายังเสียงดังอยู่ครูจะให้คนอื่นมาสอนแล้วนะ
เฉียบเฉียบเฉียบ เฉียบอะเป็นกำลังใจให้คุณครูนะ โอเคครับ โอ้ยคิ้วไหลเลย ขอบคุณ นะครับผมทุกท่านนะที่ช่วยกันส่งคลิปวิดีโอตลกนะครับมาให้ในแฟนเพจแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับผมเจ้าของคลิปวิดีโอทุกคนนะครับที่ชอบคนไหนเข้าไป follow เข้าไปติดตามผลงานกัน เจอกันครับ part ต่อไปครับ